อ่ะเอ่อเมื่อกี้นี้ก็สรุปมาให้ก็คือการสร้างระบบนะครับคุณจะทำจะทำถ้าคุณอยากรวยอยากรวยแบบเร็วเนี่ยคุณจะต้องใช้สร้างระบบและระบบนั้นต้องไม่พึ่งคน ต้องพึ่งคนให้น้อยที่สุดเอางี้ดีกว่าไม่พึ่งคนอาจจะแบบตอนนี้ยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องมีคนช่วยบ้างนะครับแต่ว่าต้องให้คนน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ ผมยังเจอยังยังเจอเดี๋ยวนี้ยังเจอเลยแบบว่าคนที่เป็นเจ้าของผู้ประกอบการผมมีลูกน้องเป็นหลักร้อยคนเป็นหลัก เพื่อนๆผมหรืออะไรต่างๆก็ยังเน้นเรื่องนี้นะเขาเขาอายุแบบยังน้อยกว่าผมเลยนะบางคนอายุแค่สี่สิบเองนะยังไม่เอาแล้วอ่ะเขาไม่เอาเรื่องอะไรออนไลน์แล้วก็ยังคิดแบบโลกเก่าคือผมสอนเขายังสอนไม่ได้แล้วอ่ะคือสอนกูไม่รู้จะเริ่มตรงไหนกูเหนื่อยแน่เลยมึงจ่ายตังค์ให้กูเท่าไหร่กูก็ไม่คุ้มอ่ะกูต้องมานั่งแบบทั้งชีวิตต้องมานั่งปากเปียกปากแฉะกับมึงเลยกูต้องหยุดงานหนึ่งปีเลยมั้งเนี่ยมาสอนมึงเนี่ยอันนี้พูดใช้ภาษาพ่อขุนรามนิดหน่อยนะครับเวลาแบบคุยกับคุยกับเพื่อนกูบอกมึงจ้างกูกูไม่คุ้มหรอกเขาเขาจะจ้างผมอ่ะหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งล้านเทรนบริษัทของเขาทั้งวันหนึ่งวันผมบอกไม่เอากูว่ากูไม่คุ้มอ่ะกูว่ากูตายก่อนนะกูกูปากเปียกปากแฉะโดยเฉพาะมึงนั่นแหละมึงอ่ะหัวหน้ากูว่ากูตายที่มึงนี่แหละ ขอขอขอคุยกันแบบว่า
<laughs>
ผมเวลาผมพูดกับใครนะคือเนื่องจากเอ่อเวลาผมคุยกับเอ่อเพื่อนเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยผมก็พูดกันแบบตรงๆอย่างนี้ไงว่าแล้วคือผมก็ไม่ได้อยากต้อง ต้องได้เงินใครแล้วเข้าใจป่ะเพราะว่าแบบว่าเราก็มีผมเอาตัดสินใจว่ากูจะเหนื่อยหรือเปล่าแค่นั้นเองอะเงินล้านบาทต่อวันนี้กูไม่คุ้มนะกูว่ากูว่ากูเหนื่อยตายแน่เลยเดียวกับพวกมึงกูหน้าแก่ลงเยอะแต่ก็อันนี้พูดกันขำๆนะครับทุกคนก็ เอ่อ เอ่อบางทีบางทีเอ่อพวกดาราอย่างดาราหลายคนเนี่ยที่แบบว่ามาจากโลกยุคเก่าอะไรก็มามาแบบ มามาอยากจะให้ผมสอนการทำออนไลน์การขายออนไลน์อย่างเงี้ย แล้วบอกตรงๆเลยผมก็ไม่อยากรับไม่กล้ารับเพราะว่าผมรู้ว่า มันต้องเปลี่ยนความคิดคนแบบอย่างหนักเลยอ่ะมันต้องแบบว่าต่อสู้กับความคิดเก่าๆของเขา ผมบอกเฮ้ยไม่เอาดีกว่างานนี้งานนี้งานหนักเว้ย ถ่ายให้โอนให้แบบโทรหามโทรถามใหม่อ่ะใหม่เอาไหมคนนี้ <laughs> โทรถามนิดหน่อยนิดหน่อยเอาไหมคนนี้ <laughs> ไม่มีใครเอาสักคน <laughs> เดี๋ยวทีหลังส่งให้หมอทีมบ้างดีกว่าหมอทีมน่าจะเป็นคนมีความอดทนเยอะ ใช่ไหมหมอ
จริงๆไม่จริงๆตรงกันข้าม <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตเป็นสิบเป็นร้อยคนแล้วแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ใครๆก็ทำได้เฮ้ยงั้นฉันก็น่าจะทำได้มันเป็นการเติมความเชื่ออย่างรุนแรง
อืม ใช่
เมื่อเราเห็นหลักฐาน
อืม เอ่อแล้วก็เอ่อคนแล้วคนส่วนใหญ่ก็สร้างตัวมาจาก ไม่มีไม่ค่อยมีเงินด้วยนะคนส่วนใหญ่ก็สร้างตัวก็แบบว่า ง่ายๆแบบนี้แหละเออใหม่ก็ติดหนี้กันเป็นสิบสิบล้านนะครับหลายสิบล้านด้วยจากครอบครัวเขานะใหม่ใหม่ก็ติดหนี้นิดหน่อยก็สร้างเงินมาจากเป็นเงินเดือนก้อนสุดท้ายเนี่ยหกหมื่นบาทเนี่ย <laughs> แล้วก็หมอทีมก็ติดหนี้มาเจอ แต่ละคนติดหนี้ทั้งนั้น
<laughs> ทำไมถึงมารวมกันเนาะเนาะ
<laughs> แต่ว่ามีใจแต่ละคนคือมี character คือแค่ที่เขาติดหนี้มาเพราะแค่มีความได้ถูกการระบบการศึกษาเก่าๆสอนมาก็เท่านั้นเองนะผมว่านะคืออาจจะมีความคิดเก่าๆว่าอ๋อการลงทุนธุรกิจมันจะต้องแบบลงทุนเยอะๆแล้วก็ได้กำไรบางเฉียบอย่างนี้แบบว่า margin บางเฉียบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหมอทีมเคยทำธุรกิจรับเหมาไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ครับทำทำธุรกิจรับเหมาก็กำไรบางมากแล้วสมมุติว่าลงทุนล้านหนึ่งกำไรอาจจะหนึ่งแสนถึงสองแสนบาทแต่แบกรับความเสี่ยงเป็นล้านแหละเพื่อจะได้กำไรแค่หนึ่งถึงสองแสนโห
ใช่
สุดยอดมาก
แล้วแล้วนอกจากนั้นก็ปวดหัวด้วยป่ะในหนึ่งถึงสอง
ปวดหัวด้วยบางทีก็อื้อหือ คนงานมาบ้างไม่มาบ้างทะเลาะกันเอาตีกันแล้วอยู่ดีๆวันถัดมาก็ไม่มาทำงานงานเรา delay เราถูกอ่าคู่ค้าปรับอะไรเงี้ยโอ้หลายอย่างมากเลยอะ
อืม โอ้โหแต่ว่าแสดงว่าพนักงาน ลูกจ้างเออลูกจ้างต้องเป็นแบบรายได้ต่ำแน่เลยพวกผู้รับเหมากลุ่ม
ใช่ครับใช่ใช่ส่วนใหญ่เราก็
วันละสามร้อยอะไรอย่างงี้ป่ะพวกเรา
ใช่ประมาณนั้นแล้วโอ้โหเยอะอะจะสร้างโรงงานมูลค่าแค่สิบล้านนี่ใช้คนเป็นร้อยเลยอะโอ้โห
อืม อู้
ปวดหัวมาก
เดี๋ยวผมจะให้ทิปอีกอันหนึ่งนะผมสอนในเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน ยิ่งทุกคนฟังดีๆนะยิ่งพนักงาน รายได้ต่ำมากเท่าไหร่ คุณยิ่งปวดหัวมากเท่านั้น จำไว้ ยิ่งคุณต้องคุมพนักงานรายได้ต่ำมากเท่าไหร่คุณต้องปวดหัวมากเท่านั้น มันจะมีเรื่องอะไรจุกจิกจุกจิกถ้าใครเคยคุมโรงคุมโรงงานผมไม่เคยคุมโรงงานแต่ผมมีลูกลูกศิษย์ที่มันคุมโรงงานอยู่โอ้โหแม่งเรื่องสารพัดอะไรก็ไม่รู้เรื่องที่แบบทำไมกูต้องมายุ่งเรื่องนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใช้หุ่นยนต์ดีที่สุดใช้หุ่นยนต์ของอ่าไหนหมอหมอทีมเดี๋ยวบอกบอกเคล็ดลับนิดนึงเวลาหมอทีมใช้หุ่นยนต์เนี่ยไอ้ที่มันตอบของหมอทีมไม่มีตัวแทนใช่ไหมที่ขายครีมขายอะไรเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีตัวแทน
ไม่มีตัวแทนแปลว่า ทุกออเดอร์ที่เข้ามาสมมุติว่ามีมีออเดอร์กี่ ทุกคนฟังดีๆนะ หมอทีมนี่มีออเดอร์มากกว่าผมเพราะว่าผมไม่ได้ขายแบบว่าย่อยๆยำๆเล็กๆไงของหมอทีมออเดอร์ละร้อยเท่าไหร่นะออเดอร์ประมาณกี่ร้อยนะ
ออเดอร์หนึ่งประมาณหนึ่งหนึ่งพัน
อ่ะหนึ่งพันโอเคก็มีราคาได้ราคาเหมือนกันโอเคอ่าอาจจะมีสมมติว่าเข้ามาวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ออเดอร์อ่ะ
อ่าหนึ่งพัน
กลับบอกได้ไหม
ประมาณ ได้ครับได้ก็ประมาณสองร้อยถึงห้าร้อยออเดอร์ต่อวัน
โอ้โหสองร้อยถึงห้าร้อยออเดอร์โอเคถ้าคุณต้องมีพนักงานสมมติไม่มีออนระบบออนไลน์นะไม่มีระบบหุ่นยนต์มาจับจัดการนะ ถ้าคุณต้องมีพนักงานสองร้อยถึงห้าร้อยออเดอร์แล้วทำทุกอย่าง manual หมดหรือว่าเสิร์ฟอาหารห้าร้อยจานเงี้ยสมมติทุกคนทำร้านอาหารก็ต้องเสิร์ฟอาหารห้าร้อยจานเงี้ยคุณต้องมีพนักงานกี่คน แต่นี่คุณหมอทีมไอ้ไอ้สองร้อยถึงห้าร้อยออเดอร์เนี่ย ใช้พนักงานกี่คน
ใช้พนักงานแค่ห้าคน
ห้าคน ทำอะไรบ้าง
ห้าคนเอง
ทำอะไรบ้าง
จริงๆแค่รับออเดอร์ แต่ไม่ขาย ในเพจเรามีคอนเซปต์ว่าเราอยากเอาสินค้าไปช่วยเพื่อนๆในเพจให้เขาแก้ไขปัญหาบางอย่างดังนั้นคนที่เขาสนใจจะถูกดึงดูดเข้ามาอยู่แล้ว
อืม
ถูกการตลาดดึงดูดเข้ามาอยู่แล้วด้วยด้วยเขาอยากแก้ไขปัญหาดังนั้นเราก็แค่หาคนที่
อืม
มีหัวใจในการอยากจะรับใช้ผู้คนมาคอยรับออเดอร์สินค้าแต่เขาไม่ได้มีหน้าที่ขายเลยแม้แต่เพียงออเดอร์เดียว
อืมอ่าเขาไม่มีหน้าที่ขายเขาแค่ตอบเฉย
คือสิ่ง ใช่ เขามีหน้าที่ตอบเฉยๆมีหน้าที่ตอบว่า กี่ชุดกี่ชิ้นกี่ออเดอร์ส่งไปที่ไหนแค่นั้นเองซึ่งปกติก็แค่กดไม่กี่คลิกก็
ๆอืม
เข้าสู่ระบบขนส่งแล้วแค่นั้นเองซึ่ง
อืม
ซึ่งมันแตกต่างจากระบบหน้าร้านเก่าๆสมมุติว่าอ่าเอาง่ายๆถ้าเราจะขายเครื่องสำอางวันหนึ่งห้าร้อยชิ้น ต้องมีพนักงานมีเซลล์ไปยืนประจำบูธกี่คนลองนึกลองนึกสภาพ
อืม ใช่ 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 เพราะฉะนั้น <laughs> ขนาดยืนเซลล์คุณไปเดินดูห้างสรรพสินค้าเนี่ยร้านร้านร้านต่างๆเนี่ยมีเซลล์แบบยืนตลอดทั้งวันบางร้านเนี่ยคนเซลล์เยอะกว่าเขาเจ้าของลูกค้าอีกอะเซลล์เยอะกว่าลูกค้าเซลล์ลูกค้าเดินเข้าไปนี่ตกใจกลัวเลยเว้ย โดนลุมโดนเซลล์ลุม <laughs> เข้าใจป่ะ วันหนึ่งอาจจะขายได้สองสามออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอออ่ะหมอทีมแนะนำแนะนำหน่อยอ่ะวันนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้แล้ว ได้ข้อมูลกันไปเยอะแล้ว จริงๆอ่ะหมอทีมนี่เคยผมเชิญเชิญมาสอนในคอร์สหนึ่งวันนั้น Content Marketing ใช่ไหม
ใช่ Content Marketing
ใช่ป่ะ Content Marketing สองพันยี่สิบเอ็ด วันนั้นเนี่ยคนแม่งว้าว คือ Content Marketing เนี่ยถ้าถ้าคุณเข้าใจมันเป็นคอร์ส star ของผมทุกคนที่แบบ คือ มันเป็นพูดง่ายคือเป็นการตลาดแบบดึงดูดคนเข้ามา เหมือนทำยังไงก็ได้ที่ให้คนต้อนคนเข้ามาในเพจของเรา ด้วยการผลิตคอนเทนต์ที่ใช่สำหรับคนกลุ่มนั้น แล้วให้เขามาขอร้องซื้อสินค้าเราเองนี่คือ คอนเซปต์ของ content marketing นะครับตอนคนเรียนนี่ มีแต่ดังๆทั้งนั้นเลยนะ ผมเปิดคอร์สนี้มาสามปีแล้วขายขายคอร์สนี้ไปแบบ อย่าเรียกว่าขายเลยว่าคนคนมาซื้อคนอยากเรียนคอร์สนี้เนี่ยเกิน หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วที่ลงไปในคอร์สนี้นะ แล้วก็ผมเพิ่งมาทำ content marketing สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือหมายความว่าสำหรับอนาคตเลยเติมเนื้อหาที่มันแบบอัปเดต แล้วก็สำหรับอนาคต แล้วหมอทีมผมเชิญเข้ามาสอนด้วย แล้ววันนั้นนะ หมอทีมให้มาเก้าข้อรู้สึกยังไงเนี่ยเก้าข้อหรือสิบข้อเนี่ย
อ่าเก้าข้อ
แล้วพี่ก็นั่งฟัง และไอ้ลูกน้องเอ่อลูกศิษย์ของพี่ที่แบบว่าก้าวหน้าอยู่แล้วด้วยนะ ก็นั่งฟังแล้วก็ไม่ทุกคนแม่งอ้าปากหวอแบบว้าวกันทุกคนเลยขนาดพี่ยังว้าวเลยบอกโอ้โหเพราะหมอทีมเตรียมเนื้อหามาดีมากเลยแล้ว คอร์สนั้นเนี่ยเอ่อในหมอทีมลอง ลองพูดให้ฟัง นิดนึงว่า มันทำให้มันจะทำให้คนที่เรียนเนี่ยได้เปรียบในตลาดยังไง Content Marketing
สังเกตไหมว่าวันนี้มีคนอยู่ในออนไลน์เยอะมากเพื่อนๆลองสังเกตดูแต่แปลกไหม
อืม
ทำไมคนที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยที่เป็นโค้ชเป็นครู
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตทั้งหมด
อืม
เกือบทั้งหมดเลยนะเป็นโค้ชเป็นครูแล้วแล้วไม่เป็นแค่เป็นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วดังขึ้นมาอย่างเดียวนะ
อืม อืม
สามารถทำธุรกิจผ่านออนไลน์ได้ด้วยเคล็ดลับมันอยู่ที่คอร์สนี้เคล็ดลับมันอยู่ที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะทำคอนเทนต์หรือเนื้อหายังไง
อืม อืม
ในการที่ไปช่วยแก้ปัญหาผู้คนซึ่งมันไม่ได้แค่มานั่งพูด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 
ใช่
เฉยๆมันมีเทคนิคยิบยิบย่อยๆแค่คอร์สเนี้ยคอร์สเดียวผมบอกได้เลยว่า
อืม
คอร์สเนี้ยคอร์สเดียวทำเงินได้ผมร้อยเท่าเลยอะ
อืม
แล้วเป็นคอร์สที่ผมยังใช้อยู่เลยผมเรียน content marketing ตั้งแต่ประมาณสามปีที่แล้วตั้งแต่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นน่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
โอ้โห
ซื้อตั้งแต่ราคาเต็มของแกน box set ที่ออกมาเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมเก็บเงินนานมากเลยเพื่อจะเรียนคอร์สเนี้ยเสร็จปุ๊บพอเรียนเสร็จปุ๊บคุณรู้ไหมว่าคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่ผมยังใช้อยู่จนปัจจุบันเลยหมายความว่าคอร์สเนี้ยมันผ่านมาสามปีแล้วขนาดผมเรียน
อืม
content marketing ตั้งแต่สามปีที่แล้วเนี่ยมันยังช่วยทำให้ผมสามารถผลิตคอนเทนต์แบบไม่รู้จบ
อืม
แล้วคอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์ไม่ธรรมดานะไม่ใช่แค่ให้ความรู้อย่างเดียวแต่เป็นคอนเทนต์ที่ดึงดูด นะคนเข้ามาหาเรามากขึ้นดูง่ายๆผมใช้
อืม
content marketing คอร์สเดียวตอนนี้มีเพื่อนๆที่ติดตามผมเนี่ยทุกแพลตฟอร์มนะรวมกันประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน
ว้าว
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาหมอพูดเนี่ยจะไม่มีใครฟังนะเพราะว่าหมอจะพูดชอบพูดภาษาไทยคำอังกฤษคำชอบพูดอะไรที่มันเข้าใจยากแต่คอร์ส content marketing มันจะทำให้เรานะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม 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 อืม
ไม่รู้จะให้ความรู้ยังไงไม่รู้จะวางวางกลยุทธ์ยังไงในการที่จะให้ความรู้แล้วเขาได้ประโยชน์แล้วก็ติดตามเรามากขึ้น content marketing นะขนาดตอนผมเรียนยังได้ขนาดนี้ถ้าใครมาได้เคล็ดลับตอน content marketing สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอด
อืม
ความรู้มัน advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วผมก็ให้ความรู้ไปอีกว่าเวลาที่เราจะสร้างธุรกิจจาก content marketing อย่างเดียวนะแล้วเอาไปต่อยอดเนี่ยจากศูนย์ถึงสิบล้านทำยังไงผมสอนนะครับ
อืม
ไว้ในคอร์สนี้ด้วยหนึ่งชั่วโมงโอ้โห
อืม
คอร์สนี้คุ้มมากผมว่าบอกเลยว่าถ้าใครรู้จะเริ่มต้นออนไลน์ยังไงเริ่มจากคอร์สนี้
อืม วันนี้เนี่ยผมจะวันนี้จะให้ราคาพิเศษไปใครยังไม่ได้เรียนคอร์สนี้ยังไงก็ต้องเรียนผมบอกได้เลยมันมันมันคุณจะไปทำการตลาดแบบเก่าไปนั่งอินไปนั่งรบกวนคนไปโฆษณาใน Youtube ให้คนมัน skip ad คุณเคยใจไหม skip ad ข้ามโฆษณา ใครๆแม่งก็ข้ามทั้งนั้นนะใครเห็นโฆษณามากวนไตตาฉันโฆษณาข้ามโฆษณาหมดแล้วคุณจะขายของยังไงถ้าคุณโฆษณาไม่ได้ ถ้าโฆษณาของคุณไม่มีคนดู มีสิมีวิธีก็คือให้เขามาขอซื้อคุณเอง ให้ดึงแล้วต้องดึงคนที่ใช่ด้วยนะถ้าคุณดึงไปถึงคนที่ไม่ใช่เขาจะด่าคุณ ถ้าคุณไปโฆษณาหาคนที่ไม่ใช่ไปพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่ไปไปโดนคนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะเข้าใจป่ะแต่คนของเราเขาจะรักเราอ่ะคนของเราเขารับได้เขาซื้อของเราอ่ะแต่ถ้าเกิดเราไปพูดกับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่อินกับคุณแล้วก็แถมด่าให้เราด้วยใช่ไหม นี่แหละคือสิ่งที่ผมสอนแล้วแล้วข้อสำคัญคือเมื่อไหร่คุณหาฐานแฟนนั้นเจอนะผมจะสอนวิธีใน Content Marketing เนี่ยว่าหาฐานแฟนยังไง แล้วฐานแฟนกลุ่มนั้นเนี่ย สนับสนุนคุณตลอดชีวิต เคล็ดลับยังไง ผลิตขายให้ขอแล้วครั้งหน้ามันนั่งคิดอีกคนกลุ่มนี้ต้องการอะไรอีกขายอีกขายอีกขายอีกคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณในหน้าที่อย่างเดียวขายหาอะไรมาขายให้คนกลุ่มเก่าเนี่ยเหมือนฮันนี่ฮันนี่นั่งอยู่นี่ฮันนี่เนี่ยขายแล้วขายอีก ขายจนไม่รู้จะขายอะไรแล้วใช่ไหมขายหมดเลยเนี่ยทุกอย่างขายหมดเลยเขาขายเอ่อนี่ฮันนี่มาโชว์ตัวนิดนึงฮันนี่เขาขายเอ่ออะไรนะไอเอ่อผลิตภัณฑ์ความงามใช่ไหมผลิตภัณฑ์ความงามขนตาขนตาเสร็จแล้วคนก็ถาม
ขนตาค่ะ เคยติดแล้วตาหวาน
อ่าแล้วก็ขายอะไรอีกขาย
ตาสองชั้นสติกเกอร์ทำตาสองชั้น
ทำตาสองชั้นแล้วก็ขายอะไรอีก
ตั้งใจจะขายแค่นี้
ถ้าจะขายแค่นี้แต่คนถามอีกก็ถามขายโน่นขายนี่ขายไปหมดเลย
<laughs> ใช่ โอเคคนบอกว่าขอทั้งหมดที่ครูฮันนี่ใช้เลยเท่าไหร่ว่ามา
<laughs> คุณเอาแบบนี้หรือเปล่านี่คือนี่คือวิธีการการสร้างตัวแบบใหม่แล้วครับคุณอย่าไปเชื่ออะไรเก่าๆที่มันแบบว่าต้องไปยั่งยัดเยียดเอ่อ เอ่ออะไรอะ โฆษณายิง ad แล้วผมบอกได้เลยนะถ้าคุณยิง ad มั่วซั่วคุณจะโดนด่า ถ้าโดนยิง ad แล้วยิง ad มั่วซั่วแล้วไปถึงคนที่ไม่ใช่เนี่ยคนเขายิ่งแบบไม่ชอบหน้าเราอะ เอ่อแล้วก็เสียเครดิตอะคุณอยากจะให้คนไม่ชอบหน้าเหรอหรือว่าจะให้คนรักคุณ
จริง
ใช่ไหมรัก
เอาเอาแบบนี้ดีกว่าวิธีที่หมอทีมบอกอาจารย์บอกเนี่ยครูฮันนี่เข้าใจเลยเพราะว่าเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองถ้าเราทำคอนเทนต์ไปหาฐานแฟนที่ใช่จริงๆเนี่ยคือมันปิดการขายไปตั้งแต่ในคอนเทนต์เราแล้วอะตั้งแต่ในคลิปตั้งแต่ในไลฟ์ของเรา
อืม
inbox เข้ามาคือแค่สรุปรายการและส่งเลขบัญชี
ใช่
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
แล้วคุณไม่ตอนนี้ในออนไลน์มีหลายคนอาจารย์ไปจ่ายเงินให้กับคนที่ตอบ inbox เป็นค่า incentive
เฮ้ย
อ่าในการปิดการขายแล้วจ่ายกันเยอะด้วยแต่ละเดือนอ่ะจริง
อ๋อ จริงดิเพราะว่าความสามารถในการขายหน้ากล้องของเขาไม่มี
ใช่เขาคิดว่าเขาอ่ะจะต้องพึ่งคนตอบ inbox เพื่อที่จะปิดการขาย
เออ โอ
จริง้ๆโอ้โหจริงๆมีคนเสนอข้อเสนอนี้กับฮันนี่มาแบบเขาจะไม่ช่วยตอบ inbox แต่ขอค่า incentive ด้วยนะฮันนี่บอกโอเคงั้นไม่เอาเพราะว่าฉันปิดการขายตั้งแต่ในไลฟ์ฉันแล้วในคลิปฉันแล้วฉันจะให้เธอทำไม
อืม ถูกต้อง จริงนี่ถ้าคุณเคยมีใครเคยมีใครเคยแบบว่ามีมีความคิดแบบนี้มั่งยอมรับมาเลยก็ได้นะ <laughs> จริงๆผมก็เคยมีความคิดแบบนี้นะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็เคยมีความคิดแบบนี้ตอนแรกๆที่บอกเออเราน่าจะก็มาปรึกษากับเอ่อกับกับกับแมรี่ว่าเอ้เราควรจะให้ incentive หรือว่าปรึกษากับลุงด้วยมั้งตอนนั้นจำไม่ได้ละ
อืม
ควรจะให้ incentive แบบว่าให้เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันคือมันเป็นโลกเก่าไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่โลกเก่าคิดอย่างนั้น
power ในการขายนี่คืออยู่คนที่อยู่หน้ากล้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่
มาถึง inbox คือมันแค่ สรุปมาเท่านั้นเองว่าจะเอาอะไรบ้าง
ใช่
จ่ายเงินที่ไหน
ถูก
เรื่องธรรมดา แต่เขาจะคิดว่า เออคนต่างขายมาแล้วต้องแบบต้องแบบปิดการขายให้ได้ต้องแบบ
อืม
พูดยังไงก็ได้ให้ลูกค้าแม่งปิดการขายคือคนแม่งจะไม่ซื้อตั้งแต่ในกล้องมันก็ไม่ซื้ออยู่ดีอ่ะถ้าเขาลังเลแล้วมันก็ลังเลอยู่ดีอ่ะเข้าใจป่ะ
ถูก ของฮันนี่มานี่ถ้า inbox มาแล้วแบบลังเลถามเยอะๆฮันนี่ไม่ไม่ขายอะไปมั่นใจตัวเองมาก่อนแล้ว
อืม
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาซื้อกันแปลว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่ฐานแฟนที่แท้จริงของเรานะคะ
อืม อืม
เราก็โอเคไม่เป็นไรเราขายให้คนที่เป็นฐานแฟนที่แท้จริงของเราเนี่ยอันเนี้ยมันแบบมันขายง่ายมากเลยนะคะนั่นแหละไปฝึกไปเรียน
อืม
content marketing อันนี้ครูฮันนี่แบบ มันรับประกันเลยว่าคนจะทำออนไลน์ทุกคนคุณต้องเรียน content marketing แล้วชีวิตคุณจะสบายมากคุณรู้ว่าตอนนี้คุณเครียดกันอยู่คุณมีค่าใช้จ่ายในการตอบ
อืม
inbox สูงใช่ไหมล่ะเพราะว่าคุณต้องให้
อืม
incentive เขาอะแล้วคุณก็เครียด
ใช่ ใช่
อ่าคุณไปเรียนเนี่ย content marketing แล้วตอนนี้ราคาไม่เท่ากับหมอทีมสมัยก่อนด้วยนะ <laughs> ราคาตอน
วัน
<laughs>
นี้
วันนี้จะให้ราคาพิเศษ
<laughs> ราคาตอนนี้สบายมากเลยครูบอกเลยว่าคุณเอาไปเรียนนะไม่กี่วันคุณก็ได้ทุนคืนแล้ว
ถ้าพูดถึงจำนวนชั่วโมงที่ เรียน Content Marketing เนี่ยคือ น่าจะเหลือ คอร์สละ จริงๆ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่หมอทีมน่าจะฟังไปเป็น ยี่สิบหก ชั่วโมงแล้วเนาะน่าจะฟัง
ฟังไปสี่ห้ารอบ
<laughs> น่าจะ น่าจะฟังสมมติ ยี่สิบหก ชั่วโมงก็ชั่วโมงละเท่าไหร่เองชั่วโมงละ พันบาท แต่ว่า
อ่าใช่
แต่ไปทำเงินได้สิบเท่าเออจริงๆต้องคิดแบบนี้เดี๋ยวถ้าฟังชั่วโมงละพันบาทดูเหมือนแพงแต่ว่า ไป ไปทำเงินสิบเท่าเนี่ย มันโคตรคุ้มอ่ะมีอะไรที่คุณลงทุนเอ้ยร้อยเท่าเดี๋ยวเมื่อกี้นี้บอกร้อยเท่า ถ้าเกิดมีอะไรลงทุนที่คุณได้ร้อยเท่าอ่ะคุณจะเอาหรือเปล่า ใช่ไหมผมผมเนี่ย ขนาดฝากแบงค์เอ้ยไม่ใช่ไปเอาลงทุนไปอ่า ลงทุนกับที่ดินใช่ไหม ปีหนึ่งอย่างมากเลยอย่างมากเลยนะมันก็ได้ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ กำไร เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลงทุนกับหุ้นเนี่ยอย่างมากเลยนะนี่หุ้นอเมริกานะเว้ยอย่างมากเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก แต่มีอะไรที่คุณลงทุนแล้วได้ร้อยเท่าร้อยเท่านี่คือมันไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นเท่าไหร่วะหมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์
โอเคป่ะนี่อ่าอาจจะบางคนอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็อ่ะ สักพันเปอร์เซ็นต์ก็คุ้มแล้วนะสิบเท่า แต่จริงๆหลายคนทำได้แบบนั้นนะลูกศิษย์ของผมเป็นลูกลูกศิษย์อ่ะถ้าเอ่ยชื่อเป็นคุณรู้จักหมดเลยใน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 โลกออนไลน์นะแต่ถ้าคุณทำคอนเทนต์มันคือการดึงดูดคนขึ้นมา มันปรัชญาเดียวกับที่สตีฟ จ็อบส์ทำ สตีฟ จ็อบส์เวลาเขาเปิด iPhone เปิด iPod อะไรพวกนี้ตั้งแต่รุ่นที่เขาทำนะ เขาจะมีวิธีการ ที่จะให้สื่อต่างๆให้คนไม่สนใจ มันเป็นโฆษณาฟรีอ่ะสื่อต่างๆก็ไม่ต้องมาทำอ่ะมันเขาไม่ต้องไปจ่ายค่าสื่อไม่ต้องไปจ่ายค่ายิง ad ที่ไหน สื่อแม่งต้องมาทำอ่ะ ถ้าไม่ทำอ่ะสื่อแม่งเอา ถ้าสื่อไหนไม่ cover ตอนที่สตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone นี่มึงเอาสุดๆพูดง่ายพูดง่ายโฆษณาฟรีนี่แหละสิ่งที่ผมสอนทุกคนในคอร์ส Content Marketing เดี๋ยวผมอยากจะสอนอยากจะให้หมอทีมบอกเคล็ดลับอีกอันหนึ่งที่สำหรับเมื่อกี้เนี่ยอยากจะจี้ตรงนี้ เอ่อเมื่อกี้หมอทีมพูดเรื่องของหนังสือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ช่วยหยิบหนังสือพี่หน่อยอะไรก็ได้เล่มไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะแค่เอาเป็นเอาเป็นตัวอย่างให้คุณเห็นนะ ว่าสมมติว่าหนังสือของหมอหมอทีมชื่อว่าอะไรนะนั่งเฉยๆ
นั่ง
ก็รวยขึ้นซะงั้นหรือเฮ้ยนั่นมันหนังสือฉันเองนี่หว่า
อ่า <laughs>
นั่นหนังสืออะไรนะ
อ๋อให้ให้ให้ทีมไปเลยเหรอ
อ่า
หนังสือหมอทีม
ตอนนี้ชื่อชื่อ
ทีมกัน
นั่งเฉยๆก็ผอมได้
อ่าใช่อะไรที่ที่ทั้งนั้นอ่ะอะไรที่ทั้งนั้นอ่ะหนังสืออะไร
อ๋อ นั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้น
อ่านั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้น
นั่งเฉยๆหน้าเด็ก
เริ่มแรก
โอเคโอเคโอเคที่บอกว่าอีบุ๊กที่ที่ว่าอีบุ๊กบีขายได้ตลอดเวลาอันนั้นนะใช่ไหมล่ะที่ส่งเงินมาให้ตลอด
ใช่ใช่ครับ
คุณอย่าลืมนะทุกคน คุณอย่าลืมนะ เวลาคุณทำหนังสืออะสมมติเล่มนี้มันคือเอ่อเล่มนี้คือหนังสือหมอทีมใช่ไหม สมมติ เวลาคุณทำหนังสือหนังสือได้ตังค์เปล่า หมอทีมหนังสือได้ตังค์เปล่า
หนังสือได้ได้เงินครับ
ได้ตังค์อยู่แล้วกำไรอยู่แล้ว
ได้ตังค์อยู่แล้ว
เพราะว่าเขาทำ pre-order มาไง เขา pre-order มาทำหนังสือไม่ยากนิดเดียวง่ายจะตายคุณอย่าไปคิดว่าโอ้โห product นี้สร้างยากอาหารเสริมมันแม่งสร้างยากกว่าอีก หนังสือนี่ง่ายกว่าเยอะ เสร็จแล้วคุณทำไงรู้ป่ะสมมุติว่าหนังสือ หกพันห้าร้อย เล่มเนี่ยผมคิดคร่าวๆน่าจะกำไรประมาณ สามสี่ แสนอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่แล้วแต่ น่าจะกำไร สามสี่ แสนอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยแล้วก็อีบุ๊กก็เข้ามาตลอดเวลาเนี่ยก็คุณก็ได้มี Passive income เข้ามาเรื่อยๆแต่คุณไม่รู้นะว่า หนังสือนี้แม่งเป็น โฆษณา ที่เจ๋งที่สุด เป็นโฆษณาที่คุณไม่ต้องเสียตังค์ เป็นโฆษณาที่คุณได้ตังค์ คุณ get หรือเปล่าเนี่ยคนอื่นไม่ต้องเสียตังค์โฆษณาคนอื่นต้องจ่ายเงินให้ลูกให้ลูกน้อง incentive ให้ลูกน้องตอบ inbox คุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น หนังสือได้ตังค์สมมติเล่มนี้ได้ห้าแสนใช่ไหมสมมติว่าห้าแสน เสร็จแล้ว แทนที่จะเสียตังค์โฆษณานี่แหละคือโฆษณาของอันเจ๋งมากเลยคือคนแม่งจะวิ่งเข้าหาเพจของคุณซื้อของอีก แล้วเขาก็จะถามมีเล่มต่อไปไหมคราวนี้แหละมันเริ่มทับถมแล้วผมก็ถามว่าแล้วคุณจะไปเอาคอนเทนต์มาจากไหนหนังสือเล่มเนี้ย คุณก็เอาคอนเทนต์ที่คุณลงไปแล้วสิในเพจของคุณเอามารวบรวมเป็นเล่ม ทำไมต้องมานั่งคิดใหม่
ซึ่งก็มาจาก
จริง
content marketing ด้วยผมบอกเพื่อนๆเรื่องนี้สำคัญมากเพราะงี้
ถูกต้อง ใช่แล้ว
อาจารย์บัณฑิตสอนผมในคอร์สผมแง้มนิดนึงละกัน จริงๆมีรายละเอียดเยอะ แต่สำคัญตรงที่ว่าอย่าลืมนะ ผมไม่ได้จบอักษรศาสตร์มา ผมเขียนหนังสือไม่เป็น
อืม เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนังสือผม ขายได้ เพราะว่าหนังสือมันแก้ปัญหาผู้คน
ใช่
แล้วทำไมหนังสือถึงแก้ปัญหาผู้คน ก็คุณ ก็เพื่อนๆนะลองลองใช้ content marketing แล้วค่อยๆ ให้ความรู้ผู้คนจะรู้ว่าปัญหาไหนคน มีเป็นเยอะปัญหาไหนคนเป็นน้อยเลือกเฉพาะปัญหาใหญ่ๆมาแก้ปุ๊บแล้วรวบรวมไว้ในหนังสือหนึ่งเล่ม
ใช่ ใช่ อืม
ผลสุดท้าย หนังสือเล่มนี้ต้องโดนแน่นอนเพราะรวบรวมปัญหาของคนไทยทั้งประเทศที่เจอเรื่องเกี่ยวกับคล้ายๆกัน
อืมใช่
อ่า
นี่จริงๆพี่ต้องควรจะควรจะทำอัปเดตหนังคอร์สเขียนของพี่แล้วว่ะผมทำผมเคยทำคอร์สเขียนอันหนึ่งนะถ้าใครสนใจ
อุ้ย
เตรียมไอ inbox มาได้ในในใน ผมเคยทำ เขียนเออเขียนยังไงให้เป็นเงินหรือไงเนี่ยเออแต่ว่าถ้าเกิดใครทำเขียนหนังสือเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเขียนเองก็ได้นะ ผมเองบางทีก็หลังๆนี้ก็ให้คนไปถอดมาจากไลฟ์แล้วก็ทำเป็นหนังสือเล่มเลยเพราะว่าผมมันก็เป็นคำของผมอยู่แล้วแล้วก็เราไม่ต้องไปนั่งเขียนเองมันเหนื่อยคุณจ้าง ghostwriter เนี่ยไม่กี่หมื่นใช่ไหมเสร็จแล้ว ต้นทุนนี่การทำหนังสือนี่ไม่เยอะมากเลยแต่เมื่อไหร่ที่คุณมีฐานแฟนเพจนะตอนนั้นผมยังสอนลูกศิษย์คนหนึ่งจนกลายเป็น best นัก นักเขียน bestseller ชื่อว่าบอยวิสูตร บอยวิสูตรแสงอรุณเลิศ รู้จักกันไหมทุกคนรู้จักกันไหมบอยวิสูตรบอยวิสุทธิ์แสงอรุณเลิศตอนนั้นเขาเป็นนักนักเขียนที่ไม่มีใครรู้จักเลยยังไม่ยังไม่เคยออกหนังสือเล่มแรก แล้วผมก็สอนวิธีของเขาว่าเฮ้ยน้อง วิธีที่ทำให้หนังสือเขียน ได้ขายดีนะ คือคำเดียว น้องไม่ต้องไปออกอะไรทีวีอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปออกไม่มีได้ผลเลยออกทีวีไม่ได้ผลเลยพี่ออกออกเป็นร้อยรายการแล้วกูไม่ได้ผลเลย ยอดหนังสือไม่กระเตื้องเลย ไม่ต้องไปออกวิทยุไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นมันไม่ช่วย มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ช่วย คือ ไปเรียนใน content marketing <laughs> แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเขากลายเป็นนักเขียน bestseller ด้วย key คำเนี้ย ด้วย key คำเนี้ยเขากลายเป็นนักเขียน bestseller เลยเขารู้เขาโฟกัส คือคุณคิดดูบอยวิสุทธ์ตอนนั้นที่เริ่มมาเขาเขาไม่มีตังค์เลยนะเขาจะไปสู้อะไรกับนักเขียนที่คนที่ดังๆกว่าแล้วดังมาก่อนแล้วโหเขาไม่เขาไม่เป็นคนดังนะแล้วเขาก็ไม่มีตังค์ด้วย แต่ว่าผมบอกเขา key อันนี้น้อง key อันนี้แล้วมันต้นทุนไม่มีด้วย กุญแจคืออันนี้พี่ผ่านมาหมดแล้วกูเสียเวลามาเยอะแล้วกูบอกมึงเลยคำเนี้ย ไปจัดการมา แล้วคำนี้มันอยู่ใน Content Marketing ถ้าคุณอยากจะได้โฆษณาฟรีได้สร้าง เงินฟรีๆและคนลูกค้าแล้วแล้วข้อสำคัญคือคุณจะเร็วกว่าพวกองค์กรใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆเนี่ยคุณรู้ไหมมันกะผมเจอเยอะมันเป็นไดโนเสาร์อ่ะมันคือเขาไม่รู้เลยลูกค้าเขาต้องการอะไรเขาไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่าเขามาทำ โซเชียลไม่เป็นเขาไลฟ์ไม่เป็นพอไลฟ์ไม่เป็นนี่เขาไม่ไม่เคยได้ยินจากลูกค้าเขาเลยว่า แล้วมันเอามากเลยพวกเนี้ยมันแบบผมโอ้โห มึงนี่ทำการตลาดจากผมพูดกับลูกผมพูดกับ ผมพูดกับเอ่อ เพื่อนโดยตรงๆเลยที่มันเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ๆผมบอกมึงนี่ทำการตลาดแบบศตวรรษที่แล้วผมพูดกับมันกระแทกหน้ามันเลยกูไม่สนใจอ่ะเพราะว่าผมไม่สนใจว่ามันจะจ้างผมหรือไม่สนกูรวยแล้วมึงจ้างกูไม่ได้ด้วยซ้ำเอ่อ ผมบอกมาเลยมึงทำการตลาดจากศตวรรษที่แล้วแล้วอีกไม่นานไม่เกินห้าปีมึงจะมีปัญหามากเลยมึงจะตามเขาไม่ทันแล้วถ้ามึงไม่เปลี่ยนวันนี้ เกิดแรงไหมผมพูดแรงไหม <laughs> พูดตรงผมเป็นคนพูดตรงแต่ผมบอกได้เลยคุณนะถ้าคุณตัวคนเดียวนะ ตัวคนเดียวมีลูกน้องหนึ่งคนหรือตัวคนเดียวก็ได้คุณจะเร็วกว่าถ้าคุณรู้จักวิธีการคุยกับคน แบบเอ่อแล้วก็ฟังปัญหาของเขานี่คือ key ไปเรียนซะ content marketing ใครยังไม่เคยเรียนนะต้องไปเรียนละคือผมก็มีโอกาสได้ไปเจอ genius หลายคนอาจารย์ของผมเนี่ยโคตร genius เลยลอรินมาเซลเป็น conductor ที่ conduct วงออเคสตราตั้งแต่อายุเก้าขวบ เก้าขวบใส่ขาสั้น conduct ออเคสตราแบบวงวง professional วงมืออาชีพอะ อันดับโลกอะ เก้าขวบ แล้วตอนเขาอายุเจ็ดสิบกว่าผมได้ไปเรียนกับเขาผมถึงได้รู้ว่า โอ้โหแม่งคนระดับโลกแม่งเป็นอย่างนี้เองกูทึ่ง แล้วแล้วนั่นแหละทำให้ผมกะเติบโตแบบก้าวกระโดด เพราะผมไม่ได้เรียนจากหนังสือแล้วผมไม่ได้เรียนจาก ผมไม่ได้เรียนจากเอ่อครูมหาลัย ซึ่ง ครูมหาลัยเมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าเก่งทุกคนนะครับก็ว่าแบบเราก็รู้บางคนก็แบบศึกษาตำราแค่ศึกษาตำรามาแต่ว่าปฏิบัติทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่พอผมไปเห็น แม่งเป็นเทพเจ้าเลยคนเนี้ยเราจึงได้รู้ว่าเออการเรียนกับ mentor นี่มันคนละเกมเลยเว้ย มันทำให้ฉันแบบก้าวกระโดดเลยเว้ย มันแบบทำให้เราเราเรียนจากตัวอย่างของเขาอะเราเรียนเราเรียนทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องง่ายว่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากจริงๆแล้วกูก็ก๊อปปี้เขาเลยจบก๊อปปี้วิธีการคิดก๊อปปี้ภาษากายของเขากูก็จบแล้ว นะเขาทำให้ทุกอย่างดูเป็นเรื่องง่ายฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมก็อยากจะให้ กับคนในประเทศไทยก็คือว่า ไอ้สิ่งที่ผมไปตกผลึกเสพมาเนี่ยจากเมืองนอกเนี่ยเรียนจาก genius จากพวกอัจฉริยะทั้งหลายแหล่ผมอยากมามาฝึกฝนตัวเองผมอยากจะเป็นคนคนนั้นให้กับคนไทยรุ่นต่อไป ว่าทำยังไงที่เขาจะมาที่ผมจะถ่ายทอดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และผมรู้เลยว่าการถ่ายทอดเนี่ยมันถ่ายทอดจากตัวอย่าง คุณเห็นตัวอย่าง แล้วถ้าคุณมาด้วยด้วยด้วยความคิดแบบนี้นะด้วยความตั้งใจแบบนี้ว่าฉันมา ฉันต้องการเปลี่ยนชีวิตไปอีกทิศทางนึงกูต้องการยิ่งใหญ่อะพูดคำนี้เลยคุณต้องเป็นบุคคลสำคัญ คุณต้อง คุณคุณคุณมาแล้วคุณจะกลายเป็นคนเดิมไม่ได้ผมต้องการใส่เข้าไปในหัวคุณในหัวของคุณเลยบอกว่าคุณเกิดมาเป็นคนสำคัญ คุณเกิดมาเนี่ยไม่ต้องไปฟังชาวบ้านที่บอกว่าที่ที่พูดเรื่องอะไรต่ำที่บอกว่าคุณเป็นคนต่ำต้อยมึงอย่าหัวโตนักมึงอย่าคิดมากกับตัวเองหรือเปล่าอะไรไม่ต้องไปฟัง คุณเกิดมาเป็นคนสำคัญตั้งใจไว้อย่างนั้นเลยแล้วมันจะเป็นความจริง ไม่ต้องไปกลัวว่าโอ้โหคนอื่นลูกเป็นเอ่อเป็นมีมีอิทธิพลเขามีพ่อแม่โน่นนี่ไม่ต้องสนใจทั้งสิ้น คุณคนเดียว ถ้าคุณมีโฟกัสคุณทำได้ มาเจอกันนะครับ วันที่วันที่หกธันวา จองตั๋วเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ใครสนใจที่จะเป็นแพ็คคู่ ข้อมูลอยู่บนจอแล้วครับสำหรับสิบคนแรกเท่านั้น ผมขอบคุณหมอทีมมากที่วันนี้สลับเวลามานะครับแล้วก็ คนนี้คนคุณภาพจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนไปตามเขานะครับถ้าใครยังไม่ได้ตามหมอทีมไปตามซะหมอทีมไม่ได้ให้ความรู้แค่เรื่องของทางการแพทย์เท่านั้นแต่ให้ความรู้ เรื่องดีๆมากมายนะครับแล้วก็หมอทีมไลฟ์บ่อยมากนะครับ
<laughs> มีความสุขครับเป็นความสุข มีความสุขครับ
ก็จะให้ความรู้ดีๆตลอดเวลานะครับไลฟ์บ่อยมากเลย แต่คนดูเยอะมากคนก็ดูเยอะตลอดนะครับเพราะฉะนั้นไปตามเขาเลยนะครับชื่อเพจเพจมีปะ
หมอทีม ด็อกเตอร์ทีม
ชื่อเพจหมอทีมด็อกเตอร์ทีมนะครับนั่งเฉยๆก็ผอมได้
หมอ อ่า อ่าโอเคมีคนเดียวแหละครับในประเทศไทยที่นั่งเฉยๆก็ผอมได้ไม่มีคนอื่นแล้วเห็นไหมแตกต่างโดดเด่น
ถ้าพิมพ์ชื่อนี้
เห็นไหมแตกต่างโดดเด่นไม่มีใครก๊อปปี้ได้ในคือพูดแล้วมันไม่ต้องมันไม่ต้องมันไม่ต้องมานั่งงงไงอ่า มีใครอีกอ่ะหมอทีมแล้วมีอีกหลายคนนั่งเฉยๆก็ผอมได้มีหลายคนไม่มีครับมีคนเดียวนั่นแหละสิ่งที่คุณต้องเป็นนะครับผมจะสอนไปในคอร์ส Content Marketing ขอบคุณหมอทีมมากนะครับที่ให้ให้เวลาสละเวลามานะครับคิดถึงหมอทีมมากหมอทีมเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่มีโฟกัสแล้วเป็นคนที่เก่งมากเลยผมขอยกย่องเลยอยากให้คนนี้เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะครับเป็น เป็นฮีโร่ของคนรุ่นใหม่ทุกคนไปตามเขานะครับที่เพจหมอทีมนะครับแล้วเราขอลากันไปแค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ